แวะมารีวิวลูกรักหน่อย ซื้อมา 15,000 เปลี่ยนทุกอย่างเลย ทั้งหมดเลย ทั้งช่วงลงช่วงล่าง <coughs> สมราคาจริงๆ ใครไม่เชื่อว่าซื้อมา 15,000 นี่ไม่ต้องอิจฉานะเพื่อนๆ แบบ เอาง่ายว่าข้างล่างไปหมดอะ ข้างล่างข้างบนท่อนุงท่อน้ำนี่ อะไรล้อเปลี่ยนทั้งนั้นเลย พวกระบบชุดเบรกก็ เรียบร้อย ปิดจ็อบ นุ่มๆ โช้คเปลี่ยนใหม่ หูแหนบเปลี่ยนใหม่ ไอ้ตรงเพลาตรงนั้นเปลี่ยนใหม่ ไอ้ระบบไอ้สายเบรกตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ไอ้ตัว อะไรนะ balance เบรกข้างหลังก็เปลี่ยนใหม่ ท่อกรองน้ำปั๊มติ๊กก็เปลี่ยนใหม่ อะไรไอ้ กรองน้ำมันตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่ ไอ้ระบบข้างหน้าโช้คก็เปลี่ยนใหม่ โช้คหน้าโช้คหลังไหนโช้คหลังไหนวะ ไม่รู้ไปกิ้งที่ไหนละ สายเบรกผ้าเบรก น้ำมันนี่โช้คหน้า ไอ้พวกลูกหมากพวกนี้เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนใหม่ ไอ้นี่สายเบรก ดูสายเบรกแบบแบบ อารมณ์ประมาณแบบกูพร้อมจะพามึงไปสวรรค์แล้วนะอะไรเนี้ยอะไรประมาณเนี้ย ดูดิ ไอเราก็เห็นแบบสภาพนี้เฮ้ย ไม่เปลี่ยนไม่ได้แล้ววะไอ้เหี้ยอยากอยู่ต่ออีกสัก20 ปีก็ต้องเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนุ่มๆนิ่มๆยางก็เปลี่ยนใหม่ข้างหน้ามนงมน้ำข้างนี้เปลี่ยนใหม่ <laughs> เปลี่ยนใหม่ใบปัดน้ำฝนซื้อมาแล้วยังไม่ได้เปลี่ยน ไฟข้างหน้ากันชนนี่ก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็เปลี่ยนใหม่นี่อีก ดู ยางผุเลยอันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะปะผุ อาจจะไม่ได้เปลี่ยนใหม่เราอาจจะปะผุตัวนี้ แล้วก็พวก หัวเทียนสายไฟพวกนี้ก็เปลี่ยนใหม่ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่ อะไรอีกวะเนี่ย <laughs> แล้ว15,000นี่ก็ไม่ต้องหวังว่าแอร์จะเย็นนะไม่มี ก็ไม่เป็นไรเราสายคลาสสิกอยู่แล้ว อันนี้แม็กก็เปลี่ยนมาใหม่ เอาเป็นขอบ14ไอ้สีนี่ก็แบบ ทำใหม่ เนี่ยนี่เพิ่งทำเองนะนี่ ประมาณแบบอยากได้สีไหนก็ ทำเลยดูนี่ ที่บ้านแบบว่าเลือกกันไม่ถูกเลยนะบางคนชอบเขียวนี้บางคนชอบเขียวนี้บางคนชอบเขียวนี้อ้าว เราแม่งก็ ให้ไปเลย3เขียวอยู่ในอันเดียวกันไม่รู้ดูออกปะ นี่ โคตรจะเบิ้ลเขียว อันนี้ก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ นี่ นี่ เขียวนี่สวยนะ วินเทจวินเทจ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน หน้านี่ก็น่าจะทุบใหม่ ซื้อมา 15,000 นะ 15,000 จริงๆ อ่ะ แล้วก็ยังไงใครที่ของเข้ามาดูนะ ขายทะเบียน 120,000 เดี๋ยวถ้าผ่านไปอีก3 ปีจะขึ้นราคาเป็น 150,000 ใครไม่ซื้อมันเป็นไร นี่ของดีนะเนี่ยป้ายเขียวนะ นี่ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่เนี่ยเพิ่มความแรงหน่อย นี่จะเปลี่ยนเป็น ไม่รู้ว่าจะโดนจับออกมานะ จะทุบหน้าให้เป็นม้ากระโดด ไม่รู้เพื่อนๆจำได้ปะนะ ม้ากระโดดก็ RN 30 Toyota น่าจะสัก 30-40 ปีแล้วมั้ง มันก็ไม่ได้เข้ากันหรอกนะ แต่เดี๋ยวหามุมให้มันเข้ากันให้ได้อะ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ มีอะไรอีก เมียก็ต้องเปลี่ยนใหม่ไหมเฮ้ย อันนี้ไม่ได้เดี๋ยวได้ไปเกิดใหม่แทน อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ <laughs> ไอ้นี้ไม่มีอะไรที่เดิมๆว่าโหไม่มีให้ดูเบาะแม่งก็อย่างเน่าเลย ไหน นี่ไงที่ปัดน้ำฝนก็ต้องเปลี่ยนใหม่ เบาะก็ เปลี่ยนใหม่แบบกลิ่นแบบสุดยอด แล้วก็อันนี้อะไรวะ ต่อท่อกลางก็ต้องเปลี่ยนใหม่ อันนี้สายไฮดรอลิกข้างล่างก็ต้องเปลี่ยนใหม่ ไอ้น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นี่ยังไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็เพิ่มความหอมให้รถหน่อยฆ่าเชื้อโรค ไฟเลี้ยวก็เปลี่ยนใหม่เป็นไงแจ่มไหม พอดีเลยไอ้ 15,000 กู <laughs> อย่ามาถามนะว่าพี่เกียงหมดไปเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวมีเรื่อง